สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาเรียนในคำสั่งของ SQL ที่มีชื่อว่า delete นะครับ delete คืออะไร delete ก็คือการลบข้อมูลออกจาก table นั่นเองนะครับผมโอเคไปเริ่มกันเลยนะครับผมเริ่มจาก syntax นะครับ delete นะครับ delete ก็จะเริ่มจาก delete นะครับ from delete from table นะครับนะและตามส่วนใหญ่แล้วจะตามด้วย where นะครับผม where คอลัมน์อะไรโอเคอะไรเท่ากับนี่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจุดจุดโอเคไปลองใช้งานกันดูเลยนะครับ delete นะครับ from table table ของเรานะครับ where ตอนนี้เรามีข้อมูลอยู่ 6 ตัวนะครับ เราจะลองลบข้อมูลไหนดี ข้อมูลที่ 6 แล้วกันนะครับwhere นะ id นะเท่ากับ 6 โอเค อันนี้ผมจะลอง select นะ select ข้อมูลก่อนลบนะครับปึ๊บจากนั้นใช้คำสั่งลบ id ที่ 6 ออกนะครับ แล้วก็ select ข้อมูลขึ้นมาดูนะครับลองรันกันเลยนะครับผมชึบโอเคนะ select ข้อมูลทั้งหมดนะครับ จะเห็นว่ามี 6 อยู่นะครับ หลังจากคำสั่ง delete id ที่ 6 แล้วก็ select ข้อมูลมาทั้งหมดจะเห็นว่าข้อมูล id ที่ 6 หายไปนั่นเองนะครับผม ถ้ามาดูในด้านของ message นะครับ message จะบอกว่า 6 row นะ ก็คือข้อมูลที่ 6 มี 6 row ข้อมูลทั้งหมดมี 6 row อันที่ 2 จะเป็นคำสั่ง delete 1 row effect นะครับ ก็คือ delete แล้วเป็น 1 นะครับ ก็คือ delete ข้อมูลที่ 6 ไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ select เหลือ 5 row นั่นเองนะครับ โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผมง่ายไหมครับผม โอเค คลิปนี้ก็จบประมาณนี้นะครับผม ในส่วนคลิปถัดไปนะครับ จะมานำเสนอคำสั่งอะไรอีกนะครับ ก็ไว้ติดตามชมกันนะครับผม สวัสดีครับ